มีโฆษณาเข้านะครับ มีโฆษณาเข้าวันที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ YouTube แจ้งว่า จะวางโฆษณาลงทุกช่องนะครับ แต่ว่า สำหรับช่องที่ไม่ผ่านนะครับ หมายถึงยังไม่ผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมง คนติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ ก็ อย่าเพิ่งดีใจนะครับ ยังไม่ได้ตังค์ครับผม เอ่อวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับ สำหรับช่องช่องไหนที่ ที่เพิ่งจะสร้างนะครับ เข้าร่วม partner นะครับ หมายถึงว่าต้องทำตามกฎของการสร้างช่องนะครับ จึงจะเรียกได้ว่าเข้าร่วม partner หรือว่าเป็น เอ่อ creator นะครับ ผมอาจจะออกเสียงผิด ผมมีสองช่องนะ คือช่องพจน์ คนยโสนะครับ ช่องช่องนี้ช่องหลักนะครับ แล้วก็ช่องรองก็คือพจน์ยศนครนะครับ ก็คือผมอยู่ยโสธรนะครับ ผมก็จะใช้ ยโสธรหรือว่าเมืองยศนครนะครับ ผมต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ช่องนั้นผมลงทั่วๆไปนะครับ คือทุกคลิป ผมอยากลงอะไรผมก็ลง แต่ว่ามันมันจะไม่บูมนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ในการทำคลิปผมแนะนำว่า ถ้าเราทำคลิปแนวไหนพยายามทำแนวนั้นตลอดนะครับ อย่าสับไปสับมาหรือมั่วซั่ว YouTube จะงงในการ นำคลิปของเราไปป้อนให้คนดูนะครับ ยอดวิวเราก็จะ ไม่ไม่พุ่งนะครับ อันนี้คือ หลักการง่ายๆของการทำ YouTube นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือทำคลิปอะไรก็ได้ที่คน จะวนเข้ามาดูนะครับ อย่าให้เขาดูครั้งเดียวแล้วเขาจบนะครับ นะอันนี้คือแนะนำนะครับ แนะนำผมก็ไม่ได้เก่ง วันนี้จะมาแจ้งข่าวก็คือ วันที่หนึ่ง มิถุนายนนี้ นะครับ มีข่าวจาก YouTube ว่าหลายๆช่องเขาทำคลิปไปแล้วล่ะ เขาจะวางโฆษณาตามช่องนะครับ ทุกช่องนะครับ ทุกช่องเลยที่เข้าร่วม partner นะครับ ก็หมายความว่าช่องของเราจะผ่านกฎหรือไม่ผ่าน ก็จะมีโฆษณามาลงนะครับ ก็ยังไม่ต้องดีใจนะครับ เพราะว่า คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือ YouTube นะครับ YouTube ก็จะได้ประโยชน์จากการลงโฆษณาในช่องของเรานะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ผ่านนะครับ การมีโฆษณาในในช่องมันไม่ได้ มันไม่เป็นผลดีกับเราเท่าไหร่นะครับ เพราะหนึ่ง เอ่อช่องเรายังไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ อาจจะยอดวิวยังไม่เยอะ แล้วคนก็ติดตามก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ คนก็จะดูพอเห็นโฆษณาปุ๊บคนก็จะเบื่อแล้วก็จะโอกาสที่จะกดหนีนะครับ กดหนีแล้วไม่ดูคลิปเราเนี่ยก็จะก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะเวลาในการสะสมเวลาของเราอะ จะน้อยลงนะครับ สี่พัน ชั่วโมงของเราก็จะช้าขึ้น อันนี้คือผมฟังหลายๆช่องวิเคราะห์มาแบบนี้แต่ก็ ผมว่ามันน่าจะจริงนะครับเพราะว่า เอ่อ อย่างเราทำคลิปบางบางบางทีเราทำช่องใหม่ คนอาจจะดูคลิปเราในระยะเวลาที่ไม่มากอยู่แล้วนะครับปกตินะครับ อพอมีโฆษณามาลงก็ยิ่งทำให้คนดูเขาเบื่อแล้วก็รำคาญแล้วก็สามารถกดกดข้ามหรือกดหนีไปไม่ดูคลิปเรานะครับก็ทำให้ ปัญหาในการ สะสมเวลาของเราเนี่ยจะน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เวลา สี่พัน ชั่วโมงนี้น้อยลงนะครับก็คือกฎมีว่า อย่างน้อยต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน นะครับ หนึ่งพัน คนนี้ก็ลำบากอยู่แล้วนะสำหรับช่องใหม่ๆนะครับผมเคยผมเคย คือกว่าจะได้ หนึ่งพัน นี่คือเหมือนเหมือนมันยากมากนะครับถ้าทำช่องใหม่ๆ แล้วก็เวลาสะสมนะครับสะสมในการ รับชมของผู้ชมเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงนี้มันก็ยากนะครับสำหรับช่องที่ขึ้นใหม่ๆนะครับผม นะครับ แล้วแล้วพอมีโฆษณามาลงปุ๊บ ก็จะทำให้ คนดูยิ่ง รำคาญแล้วยิ่งไม่อยากดูคลิปเรานะครับแล้วก็จะกดโอกาสกดข้ามไปก็เยอะนะครับ คือพูดง่ายๆมีโฆษณาลงเราไม่ได้เงินนะ ถ้าเรายังไม่ผ่านกฎเอ่อ หนึ่งพัน คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ แนะนำว่าให้ทำคลิปอะไรก็ได้นะครับที่ คนดูเขา เขาสามารถมาดูหลายๆรอบได้นะครับเราก็จะได้ หมายถึงว่าคลิปเราสามารถทำเงินได้เรื่อยๆนะครับ ในโอกาสที่เราผ่านแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือข่าวแจ้งนะครับ จะมีโฆษณาลงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ตังค์นะครับสำหรับช่องที่ยังไม่ผ่านนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละครับผมโอเคครับขอบ